พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพมาตรา สาม กำหนดให้ประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ครอบคลุมถึงการบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก อย่างไรก็ตาม การบริการแพทย์แผนไทยยังมีอยู่น้อยมากในระบบบริการ ดังนั้นการสนับสนุนให้เกิดระบบบริการแพทย์แผนไทยอย่างครบวงจร ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยพิจารณาจากความสามารถของการเป็นจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย ซึ่งก็คือมีแหล่งปลูกและผลิตยาสมุนไพรใช้ในสถานบริการและชุมชนได้เอง มีการผลิตบุคลากรแพทย์แผนไทย ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย มีการบริการแพทย์แผนไทยในสถานบริการทุกระดับ ประชาชนเข้าถึงบริการได้โดยง่าย สถานบริการในท้องถิ่น ประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับชุมชน มีการอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และนี่คือหนึ่งในสี่จังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยที่ดี จังหวัดมหาสารคาม ที่โรงพยาบาลมหาสารคาม ทุกวันที่แผนกผู้ป่วยนอกจะมีประชาชนมารอรับบริการเป็นจำนวนมาก และในบริเวณเดียวกัน เราจะพบบริการแพทย์แผนไทยร่วมให้บริการอยู่ด้วย ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในยุทธศาสตร์ส่งเสริมระบบบริการแพทย์แผนไทยในสถานบริการของจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามเรามีภารกิจนะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของจังหวัดต้นแบบในเรื่องของการดำเนินงานเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะเรื่องที่สองก็จะเป็นเราเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมนะของการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยส่วนเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของตลาดกลางสมุนไพรนะของภาคอีสานผมอยากที่จะผนวกนะเรื่องของงานแพทย์แผนไทยเนี่ยให้เข้ากับงานรักษาพยาบาลซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเรานั้นเพราะฉะนั้นต่อไปคนไข้ในจังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดใกล้เคียงนะที่มารับการบริการที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดเองก็ดีเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้หรือแม้กระทั่งแพทย์พยาบาลเองก็สามารถที่จะแนะนำนะเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยเพื่อบำบัดบรรเทาอาการโรคภัยไข้เจ็บที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมาเข้ารับการบริการในสถานบริการสาธารณสุขครับ
ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นเลิศในงานบริการแพทย์แผนไทยและเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการใช้สมุนไพรครบวงจรภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราส่งเสริมให้สถานบริการในทุกระดับทั้ง สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบลของจังหวัดมหาสารคาม มีบริการแพทย์แผนไทยควบคู่กับการบริการแพทย์แผนปัจจุบัน
ต้มกินทุกมื้อนะครับ กินเยอะเยอะกินเสียดือเศร้าเด้อให้กินหลายกินไปเรื่อย
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับเครือข่ายหมอพื้นบ้านมหาสารคาม
มามามาตากแดดไว้แดดหนึง
ซึ่งเป็นแหล่งองค์ความรู้ที่สำคัญ
คันเฮาอยากแก้แผลทางในเฮาก็เอา
และเป็นเครือข่ายผู้ปลูกและผู้อนุรักษ์ป่าสมุนไพรในจังหวัดมหาสารคาม
บ่เบิ่งแล้ว
ต้นก้านลาวนี่สรรพคุณมันรักษาโรค แต่เอารากมันไปต้มนะครับ เอารากมันไปต้มกิน แก้โรคมะเร็ง
สมุนไพรอย่างไพล รางจืด และอีกหลายชนิดถูกนำมาผลิตเป็นยาสมุนไพร ใช้ในสถานบริการของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในปัจจุบันมีสมุนไพรใช้ในสถานบริการทุกแห่งแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ รายการ ดังตัวอย่างที่คลินิกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลมหาสารคาม ซึ่งเปิดให้บริการนวดรักษา นวดประคบ และอบสมุนไพร ปัจจุบันจะมีผู้สนใจมารับบริการแพทย์แผนไทยไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนต่อวัน โดยเฉพาะผู้ป่วยบัตรทองหลักประกันสุขภาพก็สามารถใช้สิทธิ์ได้
ตอนนี้เราก็มีคลินิกเวชกรรมไทยนะคะที่มีการตรวจวินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาโดยแพทย์แผนไทย แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ สามารถสั่งยาโดยแพทย์แผนปัจจุบันได้ด้วย
คุณยายเองปัตตราคะ ก่อนหน้านี้เมื่อ แปด เดือนก่อน คุณยายป่วยด้วยอาการเส้นยึดรั้ง ทำให้ไม่สามารถเดินหรือยืดแขนขาได้ แต่หลังจากการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปะทุม นานถึง แปด เดือนเต็ม ทำให้คุณยายเองกลับมาเดินได้เป็นปกติอีกครั้ง นี่คือผลงานนวัตกรรมดีเด่นระดับประเทศของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปะทุมซึ่งไม่เพียงให้บริการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่งานแพทย์แผนไทยก็โดดเด่นเช่นกัน ทั้งงานบำบัด งานรักษา งานฟื้นฟูสุขภาพ ดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำอิฐก็ว่าปวดหลังปวดขาปวดปวดขึ้นมาปวดขึ้นมาฮอดงอนฮอดพี้ล่ะ มันขางอขาติดนั่นแหละมันพับเข้ามาจั่งซี้มันเดินบ่ได้ มานวดแผนไทยก็เป็นรูปอ่อน ได้เหยียดขาเหยียดแข้งค่อยดึงค่อยยืดออก ลูกก็นวดหมอก็นวดอยู่จั่งซี้แหล้วเดินได้แล้ว ดีใจแหล้ว ผู้ใดก็ว่าแต่คนตายคืนคืนมาแล้วพะนะ
<laughs> ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากงานบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปทุม เกิดจากความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของหน่วยบริการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน โดยเฉพาะเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนงานบริการสุขภาพ
ไปอบรมมาเรื่องนวดเท้า ช่วยนวดแล้วก็งานที่คุณหมอสั่งก็ก็มาทำ ช่วยช่วยทุกอย่างค่ะ
เป็นเบาหวานค่ะความดัน ชอบแพทย์แผนไทยอยู่จ้ะมันก็รักษาให้ดีอยู่จ้ะ ยายก็มารับบริการอยู่ทุกเที่ยล่ะ
จากความตั้งใจที่จะเป็นเลิศในงานบริการแพทย์แผนไทย และเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมการใช้สมุนไพรครบวงจรภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราจึงมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนก็คือ ยุทธศาสตร์การบริหาร และสนับสนุนเครือข่ายบริการสุขภาพให้ดำเนินงานด้านการแพทย์แผนไทยในทุกสถานบริการให้ครอบคลุมทั้งสี่สาขาคือ สาขาเวชกรรมไทย สาขาเภสัชกรรมไทย สาขาผดุงครรภ์ไทยและสาขาการนวดไทย ยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพระบบบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วยแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ส่งเสริมสมรรถนะบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ด้วยการฝึกอบรมการประชุมวิชาการให้กับแพทย์และผู้ช่วยแพทย์แผนไทย และยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาภาคีเครือข่ายด้านการแพทย์แผนไทยให้มีความเข้มแข็งทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เครือข่ายหมอพื้นบ้าน และภาคประชาชน
ยุทธศาสตร์ตลาดกลางวัตถุดิบสมุนไพรภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ทั้งการปลูก การผลิตแปรรูปสมุนไพร การจำหน่าย การใช้สมุนไพร ยุทธศาสตร์ศูนย์ฝึกอบรมด้านการแพทย์แผนไทย อบรมหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทย สามร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อบรมหลักสูตรการรักษาทางการแพทย์แผนไทย ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมถึงจัดการประชุมวิชาการผู้ช่วยแพทย์แผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพบุคลากรแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก
และนี่คือพันธกิจหลักของจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยจังหวัดมหาสารคาม ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการแพทย์แผนไทยของชาวจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นระบบที่มีคุณภาพ ทุกคนเข้าถึงบริการ เป็นระบบหลักประกันสุขภาพที่ยั่งยืนของทุกคน